สวัสดีครับ ใครที่ซื้อหูฟังใหม่ๆนะครับ หรือหูฟังตัวเดิมที่ใช้งานอยากให้มันมีเสียงที่ดีขึ้นนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำแอปในการเบิร์นหูฟังนะครับเขาบอกว่าหูฟังเนี่ยมันก็เหมือนกับรองเท้าใหม่นะครับ เพราะว่าได้มาแรกๆเนี่ยเสียงอะไรนะครับ ความพอดงพอดีนะครับ driver ต่างๆ ก็ยังทำงานได้ไม่เสถียรไม่เต็มที่นะครับ ถ้าอยากให้เสียงมันเนี่ยแบบกลมกล่อมมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำแอปที่ใช้ในการเบิร์นหูฟังนะครับ ซึ่งจริงตัวแอปตัวนี้ออกแบบสำหรับตัว หูฟังยี่ห้อนี้นะครับโมชิหรืออะไรเนี่ย ถ้าใครใช้โมชินะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกเปล่านะครับ ก็สามารถเลือกรุ่นตามนี้ได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆที่ใช้หูฟังยี่ห้ออื่นนะครับ จะเป็น AirPods หรือว่าเป็นตัวอื่นนะครับ ก็ให้เราเลือกมาที่แท็บที่2นะครับ BurnIn นะครับ นี่นะฮะ ตรงนี้ก็จะโชว์ หูฟังโมชินะครับ แต่ละรุ่นนะครับ โอเค ถ้าสมมุติเราใช้หูฟังยี่ห้ออื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบบลูทูธนะครับ หรือจะเป็นแบบมีสายก็ตามนะครับ ให้เลือกมาที่ Apple EarPods นี่นะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการ ปรับระดับเสียงนะครับ ระดับเสียงของมือถือ ตอนนี้เราจะต้องต่อหูฟังแล้วนะครับ ให้ต่อหูฟังด้วยนะครับ เสียบสายหรือไม่ก็ Connect Bluetooth นะครับ แล้วเลื่อนเสียงนะครับ ระดับเสียงนะครับ ปุ่มใช้ปุ่ม volume เนี่ยนะฮะ ก็คือปรับให้อยู่ที่ 50% นะครับ ไม่แนะนำให้ดังมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะอาจจะทำให้ driver ต่างๆ ของลำโพงหูฟังเนี่ยเสียหายได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดมาที่จุด 3 จุดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเวลาได้นะครับ ตั้งแต่ 10 นาทีจนกระทั่งถึง 120 นาที ซึ่งเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับ เวลาที่เพื่อนๆจะ burn เลยนะครับ แต่ผมแนะนำว่าหูฟัง 1 ตัวเนี่ยควรจะ burn อยู่ที่ อย่างต่ำนะครับ ประมาณ 4-8 ชั่วโมงนะครับ ถึงจะเห็นผลนะครับ ก็คือ burn แค่นี้พอนะครับ สมมุติว่าเอา 120 นาทีนะครับ เราก็แตะไปนะครับ กดโอเคไปนะครับ เสร็จแล้วเรากด start เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะแนะนำอีกทีว่าให้เปิดเสียงที่ 50% แล้วก็ เราสามารถทำการใช้แอปอื่นได้ด้วยนะครับ ระหว่างที่ทำการ เบิร์นหูฟังนี้นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยควรจะก่อนที่จะไปใช้แอปอื่นนะครับ ลองเอาหูฟังมาเสียบหูเราดูก่อนนะครับ ว่ามีเสียงออกมาหรือเปล่า ถ้ามีเสียงออกมาแล้วเนี่ยโอเค เราก็กดออกจากหูเราได้เลยนะครับ ซึ่งแอปตัวนี้นอกจากจะสามารถทำงานตอนที่เราใช้งานแอปพลิเคชันอื่นหรือย่อหน้าจอไปแล้ว เราปิดหน้าจอเนี่ยก็ยังสามารถทำงานได้ด้วยนะครับ แต่ก็ควรจะมาเช็คเป็นระยะระยะนะครับ ว่าทำการเอาเสียบหูเราดูนะครับ ว่าตอนนี้มันทำงานอยู่หรือเปล่านะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้ทั้งตอนที่เราไปรันแอปอื่น เปิดแอปอื่น ย่อหน้าจอหรือ ปิดหน้าจอก็ยังทำงานได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับตั้งค่าความดังที่ประมาณ 50% แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการเบิร์นหูฟังนะครับ ขั้นต่ำ 4-8 ชั่วโมง อันนี้คือระยะเวลารวมทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆสามารถ ค่อยๆทยอยทำก็ได้นะครับ ไม่ได้ทำทีเดียว 4-8 ชั่วโมงนะครับทำวันละ 60 นาทีก็ได้นะครับทำ8 วันอะไรเงี้ยหรือทำวันละ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ ทำทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ ก็ครบ 8 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับ ขอให้ได้ประโยชน์กับคลิปนี้ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เข้ามาดูอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ